กำลังเอาขึ้นรถนะฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดี f อของจูนชาแนลนะคะสวัสดีพี่น้องปังป่ายสุขผู้สุคนนะคะตอนนี้ที่ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิงงนะคะตอนนี้ดอกโมเมนต์ดอกใหม่ดอกครับพี่น้องต้นไม้นะคะ ต้นมงค้นต้นต้นเป็นปแบบองศีนะคะพี่น้องกําลังเข่านะคะพี่น้อง่าแะะต่ก็ต้นแบบองศีนะคะเพิ่งนี้วันนี้วันอาทิตย์เขาเพิ่งมาส่งนะคะเดี๋ยวจะพาไปเบืองนะคะพี่น้อง่าเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะคะอว่าสวยงามขนาดไหนนะคะพี่น้อง่าไปเจอกันเลยจ้าคือบรรยากาศนะคะตัวนี้จะเป็นรถขนนะฮะมาจอด

เดี๋ยวจะพักึ้นไปดนข้างบนบ่ายาดีแค่ดีฟิลมมันเนี่ยไม่ดีฟิลมมันเนี่ยดีดีอย่้วดีแอนมิก็ไม่นะคะสวยมากเลยเยวนะน่่่าที่เยยี็กมัก็มีสวยีสก็มต้นเล็ก

Aanidon en niet tonnen niet, je kan worden. Dat wordt de 8e maand, 9e maand. 2,75. Sterk. Het is dus wel een zomerbloeier eigenlijk Het is He? een zes op een bakje. Hè? De kleur is wel mooi, zeg maar. Oh, die is. Je doet maar. Zeden. นี่เเวลาอ,นะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกต้นไม้นะคะเครื่องประดับต้นไม้มงคลดูให้ดูสวยมหสวยนะทุกคนขา ดูแล yup. right. so to ้วสบายตามากเลยดูรถเขาทำแบบสุดยอดเลยน่ยอดยอดสวยสวยสวยนะคะกำลังเลือกอยู่ค่ะ

ทุกคนดูดูนะคะอันนี้จะตกแต่งแล้วนะใส่กระถางแล้วกระถางข้าวเจ้าเขซื้อบเป็นกระถางคืบบานเฮาเนาะมึงดีพีเนาะสวยนะไอเดียเกม๋มากเลยใส่ถ้วยเห็ดกระได้พี่น้องมันก็ลอะไรสวยแล้ว,วลก็ คุณแน่ตื่นสายบานเฮาเมืองตน้นนี่สวยป่อยไม้อันนี้ก็คือสิเป็นดอกกระเจียวบานเฮาแล้ว <laughs> สวยสวยสวยมากเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ใส่กวดแก้วแล้วก็แขวนงามอีหลีพี่น้องค่ะ สดทั้งนั้นเลยนี่ถ่ายให้ดูตอนนี้ก็จะตกแต่งอีกแบบนน่งอ้สะอ่อนพี่น้องอ๋อสออนงอันนี้จมีนวกสิน no hmm. ่บ ยอดจริงนะคะโอเคมันก็มีไมมากแต่ก็สวยนะครเดี๋ยวจะขนลงรถให้ดูนะคะพี่น้องค่ะกำลังเลือกอยู่กก โอเคนะคะเดี๋ยวจะคนของแล้วจ้าค่ะสดีทกำลังเอาขึ้นรถนะคะทุกคนค่ะ

เทนะคะทุกคนค่าวันนี้ต้นไม้เข้านะคะพี่น้องจะมีทั้งกล้วยไม้นะคะกล้วยไม่ละก็ต้นประดับต่างๆนะคะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะของเข่าลายเป,ป็นเวลาสองทุ่มก็คือลดดอกไม้สดลดดอกกุหลาบกระป๋น,นพวกดอกไม้ต่างๆดอกไม้สินะก็คือเขาคนละมือเข้าวันอังคารนะคะพวกดอกไม้ดอกกุหลาบพวกนี้นะคะแต่อันนี้จะขทกวัานอาทิตย์นะคะพี่น้องขาดอกไม้ประดับ พวกแบบงูสีค่ะพี่น้องพวกแบบงูสจะเข้าวันอาทิตย์นะทุกวันอาทิตย์นะคะข้อเรียกไม้พืชนะคะไม้พืชไม้ประดับนะคะบวงสีเขาวันอาทิตย์นะคะพี่น้องคะโอเคคลิปนี้เอาไว้สมีนะคะพี่น้องเพื่อกำลังใจให้มาดามจูนด้วยนะคะขอบคุณทุกกําลังใจที่มอบให้ทางฝั่งไทยและก็เมืองนอก นะคะสาวไทยในต่างแดนด้วยนะคะรักพวกเราน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆน,น,นะคะสองพ่อเมียกสิสูเฮ็ดงานกันไปยดีสิลคะค่ะพี่น้องคะเลิบๆไปแล้วนะคะพี่น้องสวัสดีคะ่ะ